บัดนี้เป็นเวลาอันรุ่งโรจน์ของมนุษยชาติ นี่คือเหตุผลโดยไทมัส คณะอาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ สื่อสารผ่าน Daniel Scranton ขอพรเราคือไทมัส เราคือคณะอาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ เรามีความสุขมากกับกระบวนการเรียนรู้ การแยกแยะ การเติบโต การพัฒนา การขยายตัวของคุณ และเราสามารถพูดได้เช่นนั้น เพราะพวกคุณทุกคนยังคงอยู่ที่นั่นเพื่อทำมัน เราชอบทุกวิถีทางที่เราเห็นพวกคุณผ่านกระบวนการเหล่านี้ และแม้ว่าเราอาจจะสอนอย่างใดอย่างหนึ่งมากกว่าอีกอย่างหนึ่ง แต่นั่นเป็นเพียงเพราะเรารู้สึกว่ากระบวนการที่เราสอนอาจเร็วกว่า อาจมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ทั้งหมดล้วนมีคุณค่า คุณไม่ต้องกังวลว่าจะทำให้ใครผิดหวังกับความผิดพลาดของคุณ กับการเลี้ยวผิดของคุณ คุณเติบโตในความไม่สอดคล้องกันของคุณ คุณเติบโตตลอดเวลา โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่คุณกำลังทำ และแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่บนเส้นทางแห่งการขึ้นสู่สวรรค์อย่างมีสติ คุณแสวงหาที่จะสัมผัสกับทุกสิ่ง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่ได้มาพร้อมกับความตั้งใจที่จะสมบูรณ์แบบ หากคุณศึกษาชีวิตของอาจารย์ ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ที่คุณได้รู้จักอย่างแท้จริง คุณจะเห็นว่าในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครในพวกเรามาอย่างสมบูรณ์แบบ เราทุกคนมีประสบการณ์การเติบโตของเราเอง และบางครั้งเราก็เติบโตแบบทวีคูณ เมื่อเราไม่สอดคล้องกับแหล่งที่มาของเรา คุณอาจสงสัยว่าเป็นไปได้อย่างไร เพียงเพราะคุณกำลังเติบโต ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับการเติบโตนั้น คุณเติบโตในฐานะจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าคุณในฐานะมนุษย์จะเลือกอะไรในที่สุด คุณก็มีแนวโน้มที่จะไล่ตามจิตวิญญาณของคุณทัน คุณมีช่วงเวลาแห่งความสงบสุข หรือความสุข หรือความเหนื่อยล้า ที่คุณปล่อยให้มันเกิดขึ้น คุณปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแส เพราะคุณปล่อยวางการควบคุม คุณปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งในทุกช่วงเวลาของชีวิต และนั่นคือเวลาที่คุณได้รับการเติบโต และการขยายตัว คุณกลายเป็นจิตวิญญาณของคุณมากขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ ว่าคุณกำลังทำมันอยู่ เมื่อเราและคนอื่นๆ ที่ชอบเราพูดถึงพลังงาน เราหมายความว่า คุณกำลังรับพลังงานจากจิตวิญญาณของคุณเอง และพลังงานเหล่านั้นมีของขวัญทุกประเภทอยู่ในนั้น เหมือนกับกล่องของขวัญที่ใครบางคนได้รับ หลังจากที่พวกเขาออกจากบ้าน ไปโรงเรียนประจำหรือมหาลัย อีกครั้งคุณต้องตัดสินใจว่า คุณจะรับของขวัญเหล่านั้น หรือทิ้งกล่องของขวัญไป เพราะคุณคิดว่าคุณเจอสิ่งที่ดีกว่า และอีกครั้งเราไม่รังเกียจ เราชอบเวลาที่คุณกำลังสำรวจตัวเอง ถึงวิธีต่างๆที่คุณสามารถอยู่ในโลก ความเป็นไปได้ต่างๆที่มีอยู่สำหรับคุณและสำหรับการเติบโตของคุณ เรารักคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และ Oversoul ของคุณก็เช่นกัน และแหล่งที่มาก็เช่นกัน และไม่มีใครเก็บคะแนนที่นี่ ไม่มีใครติดตามว่าคุณทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แต่คุณมีความรู้สึกของคุณที่จะบอกคุณ และคุณมีผลลัพธ์ในชีวิตของคุณที่จะบอกคุณว่า คุณได้รับทุกสิ่งที่คุณทำหรือไม่ และทำงานกับพลังงานที่ถูกส่งถึงคุณตลอดเวลาหรือไม่ พลังงานจะไม่มีวันหยุด เพราะคุณจะไม่มีวันหยุดเติบโต และกลายเป็นจิตวิญญาณที่คุณเป็นอย่างแท้จริงมากขึ้น และตอนนี้เป็นเวลาอันรุ่งโรจน์ของมนุษยชาติ เพราะพวกคุณจำนวนมากขึ้น กำลังเปิดรับและรับ และพวกคุณกำลังกลายเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ที่คุณเป็นอย่างแท้จริงอย่างมีสติ แล้วคุณก็เริ่มดำเนินชีวิตในโลกด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั้น และทุกคนจะได้รับประโยชน์ เมื่อคุณทำเช่นนั้น และพวกคุณทุกคนจะทำในบางจุด และไม่ต้องรีบร้อน และเราทุกคนมีความอดทน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่เราสังเกตคุณ ขณะที่เราเป็นพยานในตัวคุณ และขณะที่เรามารวมตัวกัน และพูดคุยกันว่า คุณอาจต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติม เพราะเรารู้ว่าพวกคุณบางคนต้องการไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง และไม่รู้เส้นทาง คุณไม่มีพิกัดหรือตัวอย่างของคนอื่น ที่เคยทำมาก่อนคุณ ดังนั้นเราจึงก้าวเข้ามา และวางบางสิ่งบางอย่างลง และหลายครั้ง คุณพบสิ่งที่เราให้คุณ และคุณก็ไปกับมัน และเราก็มีความยินดี เพราะเราชอบที่จะช่วยเหลือ สำหรับตอนนี้เท่านี้ก่อน เราคือไทมัส เราคือคณะอาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ และเราอยู่ท่ามกลางพวกคุณเสมอ สรุปบทความนี้กล่าวถึงการเดินทางของจิตวิญญาณมนุษย์ในการเรียนรู้ เติบโตและพัฒนา โดยเน้นย้ำประเด็นสำคัญคือ การเติบโตเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางใด แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่เราหลงทาง จิตวิญญาณของเรายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง การยอมรับการเติบโต การเติบโตทางจิตวิญญาณเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่เราต้องเปิดใจยอมรับ และเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริง พลังงานจากจิตวิญญาณ เราได้รับพลังงาน และการสนับสนุนจากจิตวิญญาณของเราเองเสมอ เปรียบเสมือนกล่องของขวัญที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ อิสระในการเลือก เรามีอิสระที่จะเลือก ไม่ว่าจะเปิดรับพลังงานเหล่านั้นหรือไม่ ไม่มีการตัดสินผิดถูก ความรักที่ไร้เงื่อนไข แหล่งที่มา โอโซ และอาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ ล้วนรักและสนับสนุนเราอย่างไม่มีเงื่อนไข เวลาอันรุ่งโรจน์ของมนุษยชาติ ผู้คนจำนวนมากขึ้น กำลังเปิดรับความรัก และการเติบโตทางจิตวิญญาณ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก การช่วยเหลือจากคณะอาจารย์ อาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ คอยให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องการ บทความนี้ให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจ ชี้ให้เห็นว่า แม้จะมีความท้าทาย แต่เรากำลังมุ่งหน้าสู่ช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ และมีการสนับสนุน จากมิติที่สูงกว่าอยู่เสมอ สื่อสารผ่าน Daniel Scranton Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ